สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ขอต้อนรับสู่รายการ BoGpDs Game Casting วันนี้กับอยู่กับsecond review นะครับผมกับเกม Need for Speed Carbon Need for Speed Carbon วันนี้เราจะมาเล่นในโหมด Drift เช่นเดิมนะครับผม แต่เป็นด่านใหม่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าจะด่านเก่าๆแล้วมา second review ได้ยังไงนะครับ ไม่มีทางนะครับผม โอเคครับ วันนี้เรามาใช้รถแปลกๆหน่อยนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาใช้รถหรูนะครับ เรามาใช้ รถ Chevrolet Camaro นะครับผม รถ Chevrolet Camaro เนี่ยเป็นรถที่ ปรากฏอยู่ในหนังเรื่อง Transformer นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ ของ Chevrolet เลยทีเดียว จะสังเกตได้ว่ารถรุ่นนี้นี่ไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลย เล่นในโหมด automatic นะครับ เพราะว่าเล่นเกียร์ไม่เป็น manual เช่นเดิมนะครับผม โอเคครับ มาแล้วครับอ๋อ ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้ ออกตัวได้โหดมากเลยครับ จะสังเกตได้ว่าการบังคับนี่ จะยากนิดนึงนะครับผมว่า เพราะว่าการไหลลื่นของรถเนี่ยมันจะ ไหลลื่นได้สุดยอดมากเลย ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้สิครับ ดูสิครับ โอ้โห ไหลลื่นได้สุดยอดมากครับ แหม อยู่ที่โบนัสโซนนะครับ เอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ย เสียดายนะครับ Drift End มันจริงๆครับ มันลื่นไหลได้ดีจริงๆครับ เพราะว่ารถนี้นี่ก็ผมไม่รู้ว่ามันเร็วพอๆกันไหม แต่ มันไม่น่าจะเร็วพอๆกับกาลาโดนะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมเล่นไปเนี่ย first review เนี่ย โอ้ย เสียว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  โอ้ย โอ้ย มันลื่นไหลดีจริงๆครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะลื่นไหลดีกว่ากาลาโดเยอะเลยนะครับ เพราะว่าดูจากการ drift แล้วเนี่ย เป็นงูเลยนะครับ โอเคครับ จบไปแล้วครับ รอบที่หนึ่ง ผมได้800,000นะครับ ได้ฉายาใหม่นะครับ Drift King ครับ Drift King โอเคครับ continue โอเค เรามาเลือกด่านต่อไปเลย กับ third review นะครับ ชมกัน part หน้าครับ part นี้ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ แล้วก็ขอขอบคุณ บริษัท EP ทะเลมากนะครับผมที่เป็นผู้สนับสนุนเรามาทุกทุกทุกเวลาทุกคลิปวิดีโอนะครับ ขอขอบคุณอย่างจริงใจนะครับผม
แล้วผมนะครับ ผมนะครับสวัสดีครับผมปิดมาแล้วครับผมครับ